ดีใจก็เก็บอาการลูก
หน้าคนดีใจโพดโพ ดีใจแล้วก็กรี๊ดเฮ้ย
เออดีใจก็ยิ้มหัวเราะแค่นั้นพอ
โอ้ย เออโอเคแล้วไปดูกันครับ ว่าข้างในเขาจะไปไหนกันบ้างวันนี้นะใช่ไหม
กี้เสียงดัง
ดีใจโพดโพนะ
อย่ายินเสียงคอยเด้
ทำเหมือน
อ
เอาแล้วครับนี่ครับหอโหวตใกล้ๆนะครับ
ใช่ใช่
อ่าอยู่ในรถอยู่ตอนนี้ไปเดินทางกันต่อครับว่าจะมีที่จอดรถกันหรือไม่อย่างไร นี่ครับ เดินตรงนี้นี่ นี่แหละครับก็ถึงแล้วนะครับ ศูนย์แสดงอะไรนะสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับแม่ก็พาเด็กๆขึ้นมาแล้ว เย้าวิ่งที่เราผู้หนึ่งวิ่งมาถ่าย อ้าวไป อ้าวทางเข้าทางนี้ อืม โอ้เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ลงทะเบียนก่อนเข้าชม
ย่าเขียนชื่อตัวเอง อ่ะ อ่ะขอย่าเขียนชื่อตัวเองนะ อยู่บรรทัดนี้ อืม
ใช้ลุงเหรอ
คนเดียวก็
ลุง โอ้ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายภาพนิ่งให้แม่ถ่ายเด้อ
โอเค แค่นั้นพอ
พูดฟังนั่นหานะครับนี่ครับก็จะเป็น ตู้บริจาคเพื่อสมทบทุน อาหารสัตว์นะครับ นี่หยอดตรงนี้เลยถึงไหม เออหยอดทีละเหรียญสิ ทีละเหรียญสิคะ เอาหยอดมามือมาค่ะ เอามือมาสิคะ นี่แม่มาทางนี้ โอ้ยไม่ถึงแล้วลูกมา หยอดลงไป ไปลุงไม่ถึงต้องอุ้มเอานะ เอาให้มันเข้าสิคะ เออนั่นละเฮียทีลงไป เออหยอดลงไปเออเก่งเก่งเก่ง ตอนนี้ก็รอคุณแม่นะครับคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็จะเด็กๆก็จะนั่งรออยู่นี่ก่อนค่อยเข้าไปชมนะครับ นี่เลยนะครับสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ เขียนนะครับนี่ อ่ามาเลย ไอ้นี่ทางเข้าทางนู้นมาหาพ่อทำไมอ่าทางเข้าเดินได้เลยลูกไม่มีอะไรไม่มีรถไม่มีอะไรครับเอาเลยเต็มที่
ไปได้
ตัวอะไรน่ะเต่าเผือก มันเต่าเผือกแล้วนี่ เขาเรียกว่าเต่าเผือก
เหรอ
หรือว่ายังบู หรือตะภาพน้ำบอก
ไม่ใช่ มาอยากไปกับมา เอา
เนี่ยครับก็ เป็นปลา ต่างๆเนาะเนี่ยเขาจะมีป้ายให้ ให้ศึกษาได้ศึกษาดูว่าปลาชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ คุณสายลุงนี่ เฮ้ยปลากระเบนปลากระเบนเนี่ย กระเบนลายลายลายตัวหนึ่ง
นี่มาใหม่ตัวนี้
ฮะ
นี่กระเบนลายตัวนี้หลายบาทนะที่เขาเลี้ยงขาย
เป็นปลา alligator ครับนี่ปลา alligator
เหมือนอยู่อันนั้นไหมเหมือนอยู่อควาเรียม
สายลุงก็ตื่นเต้นมากเลย
เออดูนี่นี่
สายลุงเล็กกอหญ้าเพิ่งตื่นเต้นครับ นี่ปลาอะไรปลาสวายเผือก ปลาสวายเผือก อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์แล้วครับอุโมงค์เขานะครับ โอ้นั่นตัวใหญ่ๆนะ นะครับก็จะดู ตื่นเต้นกันหนึ่งนะวันนี้คนเยอะด้วยวันนี้มีแห่เทียนพรรษานะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีแห่เทียนพรรษานะครับเขากำลังเตรียมงานกันอยู่ แต่ว่าคงไม่ได้อยู่ดูนะ เพราะว่ามาเด็กมากับลูกๆก็จะนิดนึงครับอย่างนี้แหละ อ่าเขาจะเข้าไปดูกัน ก็จะมีระยะสั้นๆประมาณนี้จะสั้นกว่าศรีสะเกษอีกนะครับดูปลาครับ โอ้ไซส์ใหญ่แล้วครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ก็ยานมันบ่ได้ไปยังยังไม่กิน ตอนนี้นี่มันดูฝั่งนี้
อ่าไปเลยไปเลย
ใส่
โอ้ดำจุ่มมึมเลยวะ โอ้โหตัวดำใหญ่ ไอ้ลูกเห็นไหมล่ะ ว้าวที่เด็ที่เด็ โอ้บักไงเลย ว้าวมันได้จริงหัวเจ้าเด็
อะไรนะ
มาแล้วมาแล้ว
มันปลาบึกไม่ใช่เหรอปลาอะไร
ฮะปลาบึกปลาบึก
นอ
ปลาน้ำจืด
ปลาบึก
ไม่มีปลาน้ำทะเลหรอก
ไม่ใช่ฉลาม
ไปลุงเลยแล้วโอ้ ไปลุง ชอบเลยนะ <laughs> ครับสายลุงเหมือนจะไม่อยากกลับแล้วครับนี่ สายลุงชอบดูเหลือเกินปลานี่ เออเอาละครับก็จะเดินออกกันแล้ว
ไปเดินเลย
นี่ทางออกปลาหลดเป็นวะ ปลาหลดจะอยู่ใส่กู อ่ามาแล้วครับจะกลับกันไปไหนนี่ไปไหนต่อดี ไปให้อาหารปลาที่บึงพรานชัยครับไปไป ครับข้อมูลหอโบสถ์นะครับ ไปเดินต่อกันครับเดินต่อ เราจะพา ลูกๆไปให้อาหารปลานะครับซึ่งเขาตอนเด็กๆเนี่ยกอย่ามาบ่อยมากเพราะว่าต้องมาที่โรงพยาบาลในจังหวัดนะครับมามารับวัคซีนมาอะไรทุกวันเสาร์เนี่ยเขาจะพาเขา มาตลอดเลยนะครับมาให้อาหารปลานี่ที่นี่บ่อยมากนะครับ นะ ไป นะครับพี่ย่ากับคุณแม่กำลังเดินมา ก็จะมาซื้อ อาหารหรือขนมปังนะตรงนี้นะครับ
รางวัลค่ะ
ไปให้ปลากัน <laughs> ไปจัดการเอากี่อัน
เอามา
แล้วลูกจะเอาอะไรบ้าง
กินให้ทันนะลูกไอติม มันจะเป็นน้ำก่อน สิบบาทยี่สิบบาทค่ะ ขนมใหม่นะคะ เอาอันนี้เนาะเอาอันนี้เนาะ
นี่แหละครับบรรยากาศของบึงพรานชัยครับ วันนี้มีแห่เทียนนะ
พ่อหน่อย
นะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้ร่วมนะครับอันนี้ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะฮะ
พ่อดุน
ไอ้นกตัวนั้น อันนั้นเป็ดเขาปั่นจักรยานเป็ด นี่ครับบรรยากาศของบึงพรานชัยก็จะติดกับหอโหวตนะครับ ก็ใครแวะผ่านไปมาแวะไปเที่ยวได้ตอนนี้มีสลิงลงมาแล้วนะครับเป็นคล้ายๆสมัยพัฒก่อนเป็นพัทยาปางนะครับเขาเรียกว่าแต่ทุกวันนี้มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วแล้วสามารถบินจากบนฟ้าจนยอดเลยลงมา ลงมาชมตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อนี่บอกเลือก เลือกนี่
เออนี่สลิงตรงนี้แหละนะครับนี่ใครจะขึ้นแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ นะครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นี่สายลุงก็พักผ่อนก่อนมากินไอติมก่อน เอออะไรแกงไอติมแตงโมมาไม่พูดไม่จาเลยเว้ย อันนี้ได้อะไรคะนี่ ได้อะไรมาเนี่ย วอบ่ หรืออะไร เอออ่ะโอเค ครับวันนี้หลายครอบครัวก็มากันนะครับบางคนก็มาให้อาหารปลากันก่อนแล้วก็รอนะครับรอแห่เทียนตรงนู้นตรงนู้นมีเวทีนะครับ มีเวทีมี ลานกั้นปิดกั้นรถให้เรียบร้อยครับคงจะสุดยอดอยู่แล้ว
เอามาเอามานี่เอามานี่ เจ้ามึงสภาพลูกเจ้าบัด
แม่มันไม่ออก
ก็ไทยดีเหรอ ไอ้ทางผล
<laughs> เวียม
เอ๊ะขี้นก
เอ้ให้อาหารปลากัน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อันนี้เป็นปลาตะเพียนตรงนี้
ปลาเทียน
ไอเด็กมาทำบุญให้อาหารปลาครับวันนี้ จะไปไกลเลยทีจะหลุดมือ นี่ครับกอหญ้าวันนี้ครูให้ทำความดีวิชาสังคมนะ เอามาได้ทายบอก เอามานี่สนะเบิ่งกันนิดหน่อย
พ่อโยนไหนโยน นี่ นี่พ่อ
โยนเบาๆค่อยโยนมานี่พ่อนี่ นั่งลง เออ ค่อยหย่อนลงไป เออค่อยหย่อนลงไปอย่างนั้น
โยน
ไหนก็หมดแล้วล่ะเอามือพอเทออกให้
แม่ยืนบังแดด
นี่แหละครับเสียเงินอีกแล้วครับกับการเลี้ยงลูก ตัวนี้หกสิบบาท อันนี้ร้อยยี่รวมกันเป็นร้อยแปดสิบ <laughs> โอ้แค่นี้เองอ่ะเออเด็กๆของเราโถ ไปขึ้นวัดกันครับผมนี่ครับวัด สวยงามมากครับ เนี่ยครับก็ก็จะมาทำบุญตรงนี้กันที่วัดนะครับ วัดอยู่ที่หน้าบึงพลานชัยนี่แหละนะครับ นี่ จะถวายสังฆทานกันนะครับเดี๋ยวเราชุดนี้ดีกว่าเนาะมีพระไตรด้วย โอเคเดี๋ยวผมถือไปกันนะเนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับการถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็แน่น้องสายรุ้งด้วยได้ถวายสังฆทานหลวงปู่เนาะวันนี้ โอเคครับผมไป เนี่ยครับวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาประจำปีสองห้าหกแปดครับผม ไปเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนกันต่อ <laughs> ทริปนี้ทริปนี้กับครอบครัวนะครับ เราไปที่นี่ต่อนะครับมาร้อยเอ็ดผมมาเป็นเคยร้อยหลายปีก็ยังไม่เคยไปนะครับนี่เจดีย์มหามงคลบัวนะครับ เขาบอกว่าจากนี้ จากนี้ไปห้ากิโล ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ จี พี เอส นำทางเราก็ยังไม่เคยเห็นเห็นแต่ในรูปว่า เป็นเจดีย์ที่สวยงามอยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับอ่ะโอเคครับเดินทางกันเจดีย์มหามงคลบัวนะครับเจดีย์มหามงคลบัว
แต่มันชื่อเหมือนเจดีย์มหาเจดีย์ชัยมงคล
นี่ครับมาก็จะ เลี้ยวซ้ายครับ จี พี เอส บอกเลี้ยวซ้ายเลยครับ
เลี้ยวซ้ายงามหน้าโยนบึงพระราชัย
นี่ครับเจดีย์มหามงคล บัวนะครับนี่ครับคำทางเข้าครับผม
ชาข้าวหอม
นี่ โอ้ทางเข้าก็ร่มรื่นดีเนาะ
ใช่ อยากเอาปลาโลมาลงไปด้วยจัง
เนี่ยครับทางเข้าก็จะเข้ามาเนี่ยขับช้าๆเพื่อชม
หนูอยากไป
เพื่อถ่ายทำไปด้วยแล้วกันนะครับมาทั้งทีก็ไม่เสียเที่ยวครับถ่ายทำบันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ
ไป ไป มาหนูว่าหนูเคยมานะ
นี่เลยนะครับนี่ชื่อเจดีโหดูใกล้ๆถึงงามเลย
เจดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถนี่ไม่มีรถตามมานี่ถ่ายรูปคือสิงามอยู่เนาะนะเบิ้งเบิ้ง
จอเอเจ
ถ่ายอะไรวะนี่
เจดีมหามงคล
โอ้ไปไป
เจดีมง
พาเด็กๆมาจะได้ตื่นเต้นเด็กๆขึ้นไหวไหมเนี่ยสูงขนาดนี้
เจดีมหามงคล บัวเคยขึ้นใจ
ฮะ
เคยขึ้น
นี่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เคยกอ
มันไปทางนี้ได้ไหมนี่ไปจอดนู่นได้บ่
จอดใจ
ไอ้นี่แต่เพิ่นก็ยังไป
จอดได้อยู่หรอก มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงต้อง
แต่บันไดเขาจะสูงอ่ะ
มันต้องอยู่อยู่อย่างนี้ก่อนดิ
ขอบฟุตบาทเด้อ
ข้างในจะมีพระใช่ไหม่คะ
นี สวยแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ดูดิ
สวยจังเลย ทำแม่
งามเลยบาย
ทำไม ทำไมที่นี่ถึงชุด
เด็กๆกับคุณแม่กำลังเดินไปนะครับ
อะไรอ่ะ
นี่เลย ดูดูก่อนเดี๋ยวพาเก็บภาพนิ่งแป๊บหนึ่งครับ ไม่ใช่ภาพนิ่งแบบเอาวิดีโอแบบนิ่งวิดีโอแบบนิ่ง
พ่อมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องก่อนนี่ นี่เห็นไหมครับจะมีสระน้ำอยู่ตรง ก่อนทางเข้าเจดีย์นะครับ นี่ครับเป็นไงครับสวยงามไหมครับ จะหาเจดีย์บัวเลยนี่ ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บรรยากาศก็ถือว่าร่มร่มรื่นดีมากครับมีต้นโพต้นโพต้นนี้สวยมากงามมากเลยนะครับมีหินมีอะไรนะครับ นี่ครับก็จะเป็นที่เดินรอบๆริมสระน้ำนะครับขององค์เจดีย์นะครับผม นี่ครับองค์เจดีย์ก็ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นหลายขั้นอยู่นะนะครับ เรามาดูกันว่าเด็กๆวันนี้จะขึ้นไหวไหมนะครับ ขึ้นไปอ่ะตอนแรกผมว่าน่าจะตื่นเต้นขึ้นได้แต่ตอนกลับนี่ต้องหามลงมา
เฮ้ยเฮ้ย ย่าย่า
<laughs> วิ่งไปแล้วไม่เป็นไรครับผ่านน้ำไปแล้วล่ะ นี่ครับองค์เจดีย์สวยงามนะครับด้านบนมีบันไดเดินขึ้น โอ้กี่ขั้นเนี่ยก็หลายขั้นอยู่ได้นี่เนาะ นี่ครับ องค์เจดีย์ อยู่ด้านบนนะครับ
เด็กๆมาขึ้นตรงกลางนี่แม่ถ่ายรูปให้ ไปนั่งตรงบันไดไหม
แมน นั่งบนไดถ่ายรูป ไป
เอานั่งหลบๆไม่ถูก
พักพักบ่
นี่ไง
พักเข้าไปเออ ไปเข้าไปเลย
อ๋อ มันเป็นอะไรที่มัน
ไปอ่ะ
พอได้อยุค่ะ
อายุกันนะ
แบบนี้
อืม ข้างในก็เตรียมการเนี่ยครับทำ วัดสวดมนต์น่าจะเย็นนี้คืนนี้นะครับ อู้ขนลุกเลยไปเจอหลวงตามหาบัวแล้วขนลุกเลยใช่ไหม ใช่เพิ่นไหมให้ให้แม่ ฮะ ด้านบนนะครับ ไป ครับ เด็กจะเดินเองเหรอคะ แต่ลูกลงเองไหมคะ เดินเดินเดินชิดชิดขวาค่ะมันจะได้ร่มๆนะคะ นี่ไหมเดินทางร่มนะลูก จะได้ร่มๆนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับทริปที่ ปลูกฝังนะครับปลูกฝังให้ลูกรู้จักการให้ทานการทำบุญนะครับทริปนี้ถือว่าปลูกฝังให้ลูกให้ ให้ลูกนะฮะตั้งแต่เด็กเนาะให้รู้จักการเข้าวัดนะฮะถึงแม้จะไม่ใช่วัดแต่อย่างนั้นก็เป็น ศาสนาแห่งหนึ่งนะครับที่ สวยงามนะครับ
ไม่อยากลงข้างล่าง
วันนี้ก็ได้พาลูกไป
ชวน
ไหว้พระ ให้ทานนะครับโอเคครับไป
เลยให้ยก
ครับลงมาแล้วครับ กอหญ้าก็เดินลงมาเองครับ สายลุงก็มาเองครับเดี๋ยว
พ่อพ่อพ่อลงไปข้างล่าง
สายลุงไปพ่ออุ้มไหม เงื้อคนมา
ไปกัน
ครับ ลงมาครับสายลุงครับกี่ขั้นแล้วครับ อยู่ที่เจดีย์นะครับของหลวงตาบัวนี่เองนะครับนึกว่าอะไรชื่อมหาเจดีย์มหาบัว ก็งงอยู่ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปเป็นรูปดอกบัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนไม่ใช่คือของหลวงตามหาบัวนี่เองท่านเขาเก็บ อ่ารูปปั้นรูปเหมือนท่านไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็บาตรอะไรเต็มอยู่ตรงนี้นะครับก็สาธุที่ได้มาครับผมมาได้มาไหว้ถือว่าได้มาไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ในวันนี้ครับ
หลบกลตาก่อนเถอะลูก